บ้านหนองกระทิง หมู่ที่สี่ ตำบลหนองขาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ชุมชน จาก สิบ อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน เนื่องจากชุมชนบ้านหนองกระทิง เป็นชุมชนที่มีขนาดเล็ก มีพื้นที่ชุมชนประมาณ สองพันสามร้อย ไร่ จึงไม่ค่อยมีการแพร่ระบาดยาเสพติดมากเท่าใดนัก โดยสถานะปัญหายาเสพติดในพื้นที่ไม่รุนแรง หากมีการพบผู้เสพยาเสพติด ก็จะปรากฏอยู่ในกลุ่มผู้ใช้แรงงานภาคการเกษตร เช่น กลุ่มแรงงานดาย่า เป็นต้น ซึ่งเด็กและเยาวชนในชุมชนไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยเช่นกัน ปัจจัยที่ทำให้การแพร่ระบาดภายในชุมชนบ้านหนองกระทิง ไม่ค่อยมีความรุนแรง อาจจะเกิดมาจากชาวบ้านในชุมชนส่วนใหญ่ เป็นเกษตรกร มีงานทำตลอดทั้งปี จากการปลูกพืชหมุนเวียน
สภาพปัญหายาเสพติดนะครับภายในหมู่ก็ที่เจอนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับปัญหาผู้เสพ ส่วนมากนะครับก็แต่ก็มีจำนวนไม่เยอะนะครับก็ประมาณ ไม่กี่รายนะครับอยู่ระหว่างวัยทำงานบ้าง วัยรุ่นมั่งกันนะครับที่เข้าไปเกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะครับหลักๆแล้วก็น่าจะเกิดจากที่ตัวผู้เสพเองนะครับแล้วก็ส่วนน้อยที่จะเป็นเรื่องของทางด้านครอบครัวเพื่อนนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆที่ที่เขาอยู่นะครับแรกเริ่มเลยนะครับผมก็ได้ให้พี่น้องประชาชนนะครับคณะกรรมการได้เข้าไปตักเตือนนะครับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเพื่อให้มีการ เลิกหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับในการใช้ของเขานะครับส่วนมากก็ให้ทางครอบครัวเนี่ยได้ได้ได้คุยตักเตือนกับทางเจ้าตัวก่อนนะครับเพื่อให้มีการเลิกถ้า ถ้าหากเราตักเตือนแล้วหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่เชื่อฟังยังมีการที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดอยู่เราก็จะดำเนินการในมาตรการต่อไปนะครับแล้วก็มาตรการ ประสานกับทางหน่วยงานอำเภอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับเพื่อเข้ามาควบคุมดูแลแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของ กลุ่มของพี่น้องประชาชนคณะกรรมการนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันสำรวจหรือว่ากำหนดขึ้นมานะครับว่าให้กลุ่มคนเหล่านี้ที่มีปัญหาด้านยาเสพติดเนี่ยมารายงานตัวเพื่อตรวจฉี่ปัสสาวะนะครับปรับเพิ่มพฤติกรรมแล้วก็นำกลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาร่วมกิจกรรมภายในชุมชนนะครับเช่นกิจกรรมจิตอาสาของหมู่บ้านแล้วก็เกี่ยวกับงานต่างๆกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านนะครับกิจกรรมส่วนมากนะครับของหมู่บ้านตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะครับ ก็เชิญกันไปทำความสะอาดหมู่บ้านตัดกิ่งไม้หมู่บ้านสำรวจพื้นที่นะครับในจุดต่างๆช่วยเหลือชาวบ้านนะครับที่เห็นผลที่สุดก็คือได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับกลุ่มคนเหล่านี้ยิ่งถ้าเขาเข้ามาร่วมกับเรามากขึ้นนะครับเขาจะเริ่มเข้าใจว่าในชุมชนเนี่ยมันจะต้องอยู่ยังไงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องทำยังไงนะครับแล้วก็จะได้ไป สอน ลูกหลานพี่ญาติพี่น้องได้นะครับเริ่มตั้งแต่ การประชุมของคณะกรรมการก่อนนะครับคณะกรรมการพี่น้องประชาชนเนี่ยเราเราเริ่มมาสำรวจกันก่อนนะครับว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยก็มีผู้เสพผู้ขายเนี่ยในพื้นที่มีจำนวนเท่าไหร่ตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงก่อให้เกิดจุดนี้กลุ่มรวมตัวของคนเหล่านี้นะครับเราก็ค่อยขยายผลไปในส่วนต่างๆก็อย่างเช่นการที่ผู้ที่มีจิตอาสาเนี่ยอยากจะทำในเกี่ยวเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วอยากจะเข้ามาให้ในพื้นที่เนี่ยของหมู่บ้านอ่ะไม่มียาเสพติดเขาจะเข้ามาร่วมแล้วก็คอยสอดส่องดูแลคอยรายงานในเกี่ยวกับการยาเสพติดต่างๆนะครับเพื่อให้เราทราบแล้วเราก็จะประสานงานต่อไปยังหน่วยงานต่างๆครับผมมองว่าเป็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ประชาชนพี่น้องเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาสนับสนุนเราเนี่ย ผมมองว่าจะจะให้แค่ผู้นำผู้ช่วยหรือหน่วยงานอื่นเข้ามาเนี่ยมันคงไม่ไม่ไม่เท่ากับที่ชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับเขาก็เริ่มมีการรายงานกับเรามาว่าช่วงนี้ก็มีแบบพวกกลุ่มเสี่ยงด้านยาเสพติดผู้สัญจรเนี่ยน้อยลง เริ่มมีเข้ามาในหมู่บ้านที่น้อยลงนะครับ ปัญหาหลักๆก็คืออายุยังน้อยชาวบ้านเขามองว่าเป็นอาอายุยังน้อยแล้วต้องมาควบคุมดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยคือจะทำไหวไหมอะไรพยายามทำผลงานเนี่ยให้ชาวบ้านได้เห็นไม่ได้เฉพาะด้านยาเสพติดนะครับในเรื่องด้านอื่นๆเนี่ยครับเราก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นก่อนพอเขาเริ่มเห็นเราทำงานแล้วเนี่ยก็เริ่มมีผลตอบรับที่ดีนะครับพี่น้องประชาชนก็เข้ามาให้ความร่วมมือในเรื่องงานต่างๆเยอะขึ้นครับ คนในเนี่ยเราพอรู้แต่คนนอกที่จะเข้ามาในพื้นที่เนี่ยเราพยายามป้องกันให้คนสอดส่องว่าเป็นใครว่ามาจากที่ไหนนะครับเพื่อรายงานให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ย ได้มาลงมาจัดการเพื่อไม่ให้กลุ่มคนพวกนี้เข้ามาในพื้นที่พอกลุ่มคนที่เรื่องยาเสพติดพ่อค้าหรือผู้เสพเนี่ยเข้ามาในพื้นที่มันก็สามารถทำให้คนในพื้นที่เราสามารถมีที่ซื้อมีที่อะไรเนี่ยได้มันก็จะง่ายต่อการเสพนะครับบ้านสีขาวก็จะเป็นโครงการคัดเลือกนะครับครัวเรือนที่ เราเล็งเห็นแล้วสอบถามข้อมูลคณะกรรมการปรึกษาแล้วว่าบ้านเนี้ยมี ปลอดสารยาเสพติดจริงไม่มีคนในครอบครัวเนี่ยครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราก็จะคัดเลือกเป็นบ้านตัวอย่างขึ้นมาก็เลยมีทำป้ายสีขาวเพื่อติดในครัวเรือนนั้นว่าเพื่อยืนยันว่าบ้านหลังนี้คือปลอดสารยาเสพติดก็จะเป็นบ้านป้ายสีขาวนะครับในครอบครัวนะครับ ก็จะคุยกันง่ายที่สุดถ้าสมมุติครอบครัวเนี่ยยังดูแลกันไม่ได้แล้วจะหวังพึ่งให้คนอื่นมาดูแลเนี่ยผมมองว่ามันยากกว่าคนในครอบครัวนะครับขนาดคนในครอบครัวเนี่ยคือยัง ยังคุมไม่ได้นะครับมาพอมาอยู่ภายนอกเนี่ยคนอื่นใครก็พูดไม่ฟังหรอกครับมันจะเป็นข้อนี้มากกว่าส่วนใหญ่ก็ต้องให้เริ่มจากครอบครัวสร้างรับรู้ให้ลูกหลานได้ทราบถึง โทษของมันผลกระทบของมันของยาเสพติดนะครับ